สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KG Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถ SUV สุดหรูสายพันธุ์แกร่ง จากแดนอาทิตย์อุทัยกับ Toyota Land Cruiser รุ่นปี 2025 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมสูงสุดในกลุ่มรถ SUV ระดับพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นในด้านสมรรถนะความหรูหราหรือความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Toyota เองรถคันนี้ ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวัง และวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกมุมทั้งภายนอกภายในรวมไปถึงสมรรถนะกันแบบละเอียดละเอียดไปพร้อมกันครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Toyota Land Cruiser 2025 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูดุดันหรูหราและทันสมัยมากขึ้นเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบ ให้มีความโฉบเฉี่ยว แต่ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งที่เป็นเอกลักษณ์กระจังหน้าขนาดใหญ่ ที่ถูกดีไซน์ให้มีความโดดเด่นผสานเข้ากับไฟหน้าเลดที่มีรูปทรงเฉียบคม ให้ความรู้สึกทันสมัย และพรีเมียมในทุกมุมมอง กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีความล้ำสมัย พร้อมระบบไฟส่องสว่างกลางวันยาวที่ช่วยเสริมความปลอดภัย และสวยงามในเวลาเดียวกัน ด้านข้างของรถก็ไม่แพ้กันลวดลาย และเส้นสายตลอดแนวข้างเน้นความแข็งแกร่ง แต่ก็ให้ความรู้สึกเรียบหรูล้ออัลลอยขนาดใหญ่ 20 นิ้วทำให้รถดูเต็ม และสมบูรณ์แบบมากขึ้นซุ้มล้อและบังโคลนที่ดีไซน์มาอย่างกลมกลืนช่วยเพิ่มความบึกบึนเหมาะกับการลุยในทุกเส้นทาง และแน่นอนว่ามีระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานแบบออฟโรดอย่างแท้จริง ส่วนด้านท้ายของ Land Cruiser 2025 ก็ยังคงความน่าเกรงขาม ด้วยไฟท้ายแบบเลดที่ดีไซน์เฉียบคมกันชนหลังดูแข็งแรง และมั่นคงประตูท้าย ระบบไฟฟ้าช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานพร้อมเซ็นเซอร์ และกล้องมองหลังที่ช่วยในการจอดรถในพื้นที่แคบๆได้อย่างมั่นใจ มาถึงจุดที่หลายๆ คนรอคอยนั่นก็คือสมรรถนะของรถคันนี้ Toyota Land Cruiser 2025 ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์ V8 ที่ให้พละกำลังสูงขนาด 5.7 ลิตร ให้แรงม้าสูงสุดกว่า 380 แรงม้า พร้อมแรงบิดที่ตอบสนอง ได้ทันใจไม่ว่าจะใช้ขับขี่ในเมือง หรือออกทางไกลและเครื่องยนต์ตัวนี้ให้ความมั่นใจในทุกสถานการณ์ระบบเกียร์ อัตโนมัติ 10 สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น ระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ Full Time 4WD พร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลายทั้งโหมดปกติโหมดทรายโหมดโคลน หรือแม้แต่โหมดหินระบบมัลติ จะช่วยปรับค่าต่างๆ อัตโนมัติ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพถนนนอกจากนี้ยังมีระบบ Crawl Control ที่ช่วยควบคุมรถในทางลาดชันหรือพื้นผิวที่ลื่น โดยอัตโนมัติทำให้คุณสามารถลุยไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจ ช่วงล่างของ Land Cruiser ได้รับการออกแบบมาอย่างดีด้วยระบบกันสะเทือนแบบ Kinetic Dynamic System ที่ช่วยให้รถมีความนุ่มนวลขณะขับบนถนนทั่วไป และเพิ่มความมั่นคงเมื่อขับผ่านพื้นผิวขรุขระช่วยให้การขับขี่มีความสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ต่อกันที่ภายในห้องโดยสารของ Toyota Land Cruiser 2025 บอกเลยว่าให้ความรู้สึกหรูหราพรีเมียมและทันสมัยยิ่งขึ้นการตกแต่งภายในเน้นใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังแท้ไม้แท้และโลหะขัดเงาแผงคอนโซลกลางออกแบบอย่างมีระเบียบ สะอาดตาหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก JBL ที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง เบาะนั่งทั้งแถวหน้าและหลังถูกออกแบบ ให้รองรับกับสรีระได้ดีสามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้งร้อนและเย็นรวมถึงมีระบบปรับไฟฟ้าหลายทิศทางเบาะแถวที่ 3 สามารถพับเก็บได้แบบไฟฟ้าช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างสะดวกสบายนอกจากนี้ยังมีหลังคากระจกแบบพาโนรามิกที่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งให้กับห้องโดยสาร และแอร์แยกอิสระ4โซนที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำในแต่ละตำแหน่ง ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกันด้วยเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมพวงมาลัย ช่วยประคองกลับ ระบบตรวจจับคนเดินถนน และจักรยานรวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ โดยรวมแล้ว Toyota Land Cruiser 2025 ถือว่าเป็น SUV ที่ตอบโจทย์ครบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ความหรูหรา สมรรถนะ หรือเทคโนโลยีต่างๆ ทั้งยังคงไว้ ซึ่งจิตวิญญาณแห่งความแกร่งที่ Land Cruiser สร้างชื่อไว้ยาวนานหลายสิบปี สำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ที่สามารถลุยได้ทุกเส้นทาง แต่ยังคงไว้ ซึ่งความหรูหราและสบาย Toyota Land Cruiser 2025 คันนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง KG Car Review ของเราด้วยนะครับแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ